สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านจันรมครับ บ้านจันรมตำบลตะอองครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้ผมพามาดูครับ ผมพามาดูน้อง อันนี้เขาเรียกอะไรนะครับ ตัวไหมนะครับ น้องหนอนไหมนะครับ เนี่ยครับนี่ตัวไหมครับกำลังเป็นตะฮักนะครับ ตะมุตะมินะครับอันนี้ครับ โอ้ยตะฮักแต่เนาะอืมอันนี้อายุเขาประมาณกี่วันนะครับ
ประมาณเดือนเดือนกว่าค่ะ
โอ
เพราะว่าอายุมันประมาณ
้ประมาณเดือนกว่า เนี่ยครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าอยากมาดูบรรยากาศสดๆแบบนี้
ตัวนี้ก็คือ
หื
เต็มวัยแล้วค่ะ พร้อมที่จะชักใยค่ะ
ตัวนี้เต็มวัยเนาะ
พร้อมที่จะชักใยแล้วค่ะ
ว้าว
ตัวมันจะเป็นสีเหลืองทอง
พร้อมอ๋อเนี่ยครับ
เป็นสีเหลืองใส มันจะใส มันจะพร้อมจะชักใย
อ๋อถ้าตัวที่เขาพร้อมเขาจะใสๆเหลืองๆทองๆแบบนี้เนาะ
ค่ะ แล้วก็จะชักใยอีกสามวันก็สาวไหมเป็นดักแด้ได้
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่าที่สุรินทร์จะมีเรื่องราวที่ร้อยเรียงให้เป็นผ้าไหมได้สวยๆงามๆเพื่อจะเป็นผ้าไหมเนี่ยแบบไม่ง่ายเลยนะครับ
ค่ะ คือกระบวนการเลี้ยงไหมก็เดือนกว่า
อือหื อ
สาวไหมแล้วก็ฟอกไหมปั่นไหมอีกค่ะ
อ๋อครับ เพื่อจะไปฟอกปั่นอีกเนาะครับ
ค่ะฟอกย้อมมัด
โอ้โห
แล้วแต่ กระบวนการขั้นตอนเยอะค่ะ
โอ้ครับผมนี่แหละครับคือเสน่ห์ชุมชนครับที่บ้านจันรมครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับวันนี้ผมพามาดูน้องหนอนไหมครับมาชมความน่ารักของตัวไหมครับตัวหม่อนครับตัวดักแด้เผื่อจะเป็นดักแด้เนาะนี่แหละครับก็ฝากไว้กับทุกท่านนะครับที่อยากมาเที่ยวชมบรรยากาศท่องเที่ยวชุมชนที่สัมผัสบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติธรรมชาติแล้วก็เสริมไปด้วยภูมิปัญญาชุมชนนะครับที่ควรคู่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้แบบนี้เรียนเชิญที่บ้านจันรมครับตำบลตะอองครับบ้านคุณยายอะไรนะครับคุณยายเรียงนะครับบ้านคุณยายเรียงนะครับโอ้โหนะครับน้องกำลังตะมุตะมิอยู่นะครับตอนนี้ครับเนี่ยครับนี่กระดึบกระดึบกระดึบนะครับเนี่ยครับเนี่ยให้ชมกันชัดๆเลยนะฮะนี่เลยนี่ให้ชมกันชัดๆเลยนะครับวันนี้นี่อือหือครับหรือว่าสอบถามข้อมูลกันได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเด้อสำนักงานสุรินทร์นะครับนี่แหละครับสุดยอดเลยครับสุดยอดไปเลยครับคุณผู้ชมครับอือหือนี่แหละครับวันนี้มาพาให้ดูกันแบบใกล้ๆเลยนะครับว่าเออน้องอยู่ยังไงนะครับเนี่ยน้องกินยังไงอยู่ยังไงนะครับคุณผู้ชมนี่ อืมนะครับ ฝากกดติดตามช่องโตโต้สโนแยมด้วยนะครับ วันนี้มาถ่ายทอดบรรยากาศนะครับ มาถ่ายทอด ความเป็นชีวิตของ ตัวหนอนไหมนะครับ เผื่อจะ เติบโตได้ขนาดนี้นะครับ น้องนะครับ ต้องใช้ชีวิตยังไง ต้องกินยังไง อยู่ยังไงนะครับ เผื่อจะออกมาเป็น ผ้าไหมผืนงามๆแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับ ร้อยเรื่องราวหลากหลาย ความคิดหลากหลายภูมิปัญญาครับ รวบรวมเอาไว้ที่เมืองสุรินทร์แห่งนี้ครับ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงามครับ แล้วก็คนก็จิตใจงามๆครับ ผ้าไหมสวยๆผ้าขาวม้างามๆครับ แล้วก็ รวมเอาเรื่องราววิถีชีวิตไว้ที่นี่ครับ คิดถึงสุรินทร์ครับ อย่าลืมมาเที่ยวจังหวัดสุรินทร์ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ